สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็มาเจอว่านลิ้นมังกรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ออกดอกค่ะขอบอกเลยว่าสวยแปลกมากๆเลยนะคะ ลักษณะช่อดอกนะคะ เป็นพุ่มใหญ่ดอกกระจายแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะใบสีเขียวลายค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะปลูกมานานหลายปีแล้วนะดาวถามเจ้าของคนปลูกนะคะ เขาบอกว่าปลูกมาห้าปีแล้วค่ะ เพิ่งจะออกดอกปีนี้ปีแรกเลยนะคะ ที่เห็นดอกเขาเนี่ย และปีนี้นะคะก็ออกสองช่อแบบนี้เลยค่ะ ดาวก็ไปแอบถามเคล็ดลับการเลี้ยงดูของเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงถึงออกดอกได้ขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าปลูกข้างถนนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้รดน้ำบ่อยนะ ส่วนมากเวลาหุงข้าวนะคะ เขาก็จะเอาน้ำซาวข้าวนะคะ มาสาดมาราดรดบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำบ่อยนานๆก็เอามาราดทีนะคะ
นั้น
ต้นที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ข้างถนนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าอยู่ข้างถนน แล้วช่อเนี่ยคือช่อใหญ่มากๆเลยว่านลิ้นมังกรนะคะ
ค่ะ
เป็นไม้มงคลที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะสำหรับเรื่องการออกดอกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นด้วยค่ะ บางต้นเนี่ยก็หลายปีเลยนะคะ กว่าจะออกดอกทีค่ะ นี่จะให้ดูนะคะว่าอยู่ข้างถนนเลยค่ะ การเลี้ยงดูเนี่ยก็แสนง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องดูแลมากค่ะ เขาก็เป็นของเขานะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยอยู่ริมถนนไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยค่ะ จะเห็นว่าอยู่ในกระมังนะ เลี้ยงในกระมังแถมกระมังจะแตกแล้วค่ะ เพราะว่าแตกหน่อแตกกิ่งก้านเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะว่านลิ้นมังกรนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ บางทีเราไปบ้านโน้นบ้านนี้ก็เจอสายพันธุ์แปลกๆนะคะ อย่างสายพันธุ์นี้ดาวเพิ่งเคยเห็นดอกเขาครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้จะเทียบกับมือให้ดูนะว่าดอกเขาเนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วที่บ้านเราก็มีสายพันธุ์นี้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่เคยออกดอกให้เห็นสักทีค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านดูบ้างนะคะ ให้เขาได้เจอกับสภาพอากาศแล้วก็แสงแดดที่แบบว่าโล่งๆโปร่งๆนะคะ และนี่ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาให้ดูกันนะคะ สวยงามแล้วก็แปลกตาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ